ถ้าจะเลือกซื้อโค้ดเกมแท้ราคาถูกต้อง Store Top Up แอดไลน์มาที่ แอท Store Top Up หรือกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ ไม่ได้มีแค่จอย Joystickthai ศูนย์รวมอุปกรณ์ gaming gear ส่งรวดเร็วทันใจแน่นอนครับ มาตอนแรกก็ว่าทำไมนักเตะแบบบวกห้าบวกหกในตลาดแม่งราคาตก ก็แม่งมีการแลกเชลอีกแล้ว คือช่วงนี้ไม่รู้ว่าเกี่ยวกับครบรอบสามปีอย่างเดียวหรือเปล่า แม่งแลกเชลแบบกระหน่ำ แล้วก็ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่ได้ให้แค่สองใบนี่เหรอวะ มันให้หมดนี่เลยเหรอ อ่า จัดไปครับ เปิดสาม สามอย่างนี้แล้วกันในสองอย่างนี้เดี๋ยวดองไว้ ดองไว้เปิดตอนของดองของดองดีกว่า ใบแรกตัวล่อออกมาก่อน เก้าแสน คาลิกครับ ตอนแรกเข้าใจว่าไอใบเนี้ยผมแลกไปแล้วนะ แต่ดูไปดูมา เอ้ามันมาอีกแล้ว แลกเคียวอีกแล้ว อ่า ผมขอสลับแล้วกัน ใบแรกครับสิบ World ครับ บวกสามถึงบวกห้าเอ้ย บวกหก สาม สอง หนึ่ง สี่ โอ้โห บวกห้าเลยเว้ย ชวัยชชนายชวัยเลยวะ ชไนเดอร์บวกห้า ทำได้ดีแล้ว อ่า อ้าวชิบหาย อยู่ไหนแล้ววะเนี่ย มา ขอคานลอสบวกสักสามพอ สาม สอง หนึ่ง อึ อื้อหือตีอาโก้บวกสามไอ้ตัวนี้ก็อยากใช้อยู่พอดีครับ คลิปนี้ต้องมีการตีบวกเกิดขึ้นอีกแล้ว เอา แม่ง เอาอยู่ไหนวันเนี้ย นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวแม่งเปิดทีแม่งหายไปเลย แล้วสิบสิบหยุดนี่ไง โอ้โห มา คืออย่าพยายามอย่าพยายามเปิดได้นักเตะบวกสามเพราะว่าบวกสามเนี่ย คนแม่งเปิดได้กันเยอะครับ แล้วแม่งก็จะไปกองกองรวมกันเป็นร้อยร้อยสองร้อยตัวครับ มา ขออะไรก็ได้ อะไรก็อะไรก็ได้ที่เกินร้อยเอ็มอ่ะ มาสามสองไป เดี๋ยวบวกสามอย่างเงี้ย ผมขายเป็นปีเนี่ย ไอไอจากคลิปที่แล้วบวกสามเนี่ย ยังไม่ออกเลยครับ และนี่แม่งเพิ่มให้กูอีกแล้ว มา คาร์ลอสบวกสี่ก็ได้มา หรือว่าจะเป็นเวียร่า มาลดินี่ กาก้า สาม สอง หนึ่ง ไอ้ อือหือเอ้ย บวกสี่เชฟว่ะ เฮ้ย น่าลองใช้เหมือนกันครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะลองครับ ก็ต้องมีการตีบวกเกิดขึ้นครับ โอ้โห สิบ เอ็ม เลยเหรอวะ แม่งเอ้ย แพงชิบหาย เชฟเท่าไหร่ โอ้โห แปด ตีเชฟแล้วกันนะ มา เมื่อกี้เห็นนี่ไง สาม เอ็ม มาเชฟเชงโก้ครับ ไหนๆมันมาบวกสี่แล้วไง ไอตีเอโก้เนี่ยผมว่าตีสมมติตีสี่ได้แม่งก็ตีตีห้าไม่ได้ตังค์ไม่พอครับ มาปิดท้ายด้วยการตีเชฟเชงโก้แล้วเอาไปลองใช้กันครับ พูดขนาดนี้แล้วแม่งก็ต้องติดแล้วแหละ เฮ้ย หรือว่าเราซื้อสี่บวกหนึ่งแล้วก็สามบวกหนึ่ง เออว่า ทำไมคิดไม่ได้วะ <laughs> สี่บวกหนึ่งแล้วก็สามบวกหนึ่ง เออว่ะแค่นี้ก็ได้บวกสองตัวแล้ว โคตรฉลาด โคตรฉลาดเลย มา โอ้โห อะไรเยอะแยะเนี่ย เอามี มีอันนี้ด้วยเหรอ อันนี้ใจเย็นดีกว่า เอ้า มีเตียโก้สองตัว โอ้โห ชิบหาย เอ้ย ลูกที่ผมเอาตัวนี้บวกกัน โอ้โห พลาด พลาดแบบโคตรพลาด โอ้โห เอ้ย แม่ง เซ็งเลย โอเค ถ้าแตกเนี่ย <laughs> ถ้าแตกเนี่ย ก็จบแบบก่อย มา ถ้าติดแล้วไงต่อเนี่ย ก็ไม่มีตังค์บวกต่อเนี่ย ชนสักสองครั้ง สองครั้งแล้วก็กด นั่น <laughs> แม่งเอ้ย อาจจะถือว่าเป็นตัวล่อแล้วกัน โอ้โห ไปจริงเลยอะ โอเค หนึ่งแสนเลยเหรอวะ ไก่แค่นักเตะ ยี่สิบเก้า เอ็ม ชนกันห้าครั้งแล้วกัน ตามสูตรแบบดั้งเดิม ชนกี่ เอ่อ บวกอะไรก็ชนเท่านั้น สอง สาม สี่ เอาเมาส์เล็งไว้ตรงที่ออ่างครับ ห้า ดูครับ สี่บวกหนึ่ง มันจะติดมันก็ติด นั่นไง <laughs> มันจะติดมันก็ติด แม่งเลย